สวัสดีค่ะน้องๆ พี่มังคุดและไดโนจิ จะพาน้องๆไปท่องเที่ยวและผจญภัยเก็บสมบัติกันค่ะ น้องๆไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอให้สนุกและมีความสุขไปกับพี่มังคุดและไดโนจิ ร่วมผจญภัยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีครับน้องๆ เราไปผจญภัยเก็บสมบัติกันต่อเลยครับ ลุยกันต่อเลยไดโนจิ เอ๊ะ ทำไมมีดอกไม้ขึ้นมา มีสมบัติตรงนี้แน่เลย นั่นไง เพชรโผล่มาแล้ว ไดโนจิใช้พลังดวงแก้วเก็บเพชรเลย พลังดวงแก้ว หนึ่งเม็ด สองเม็ด เก็บเลย สามเม็ด ลุยกันต่อเลยไดโนจิ เอ๊ะ ทำไมท้องฟ้าอยู่ดีๆมันมืดล่ะครับพี่มังคุด สงสัยมีอะไรแน่ๆเลย ระวังนะครับพี่มังคุดตักตั๊กแตนยักษ์
ว้าฮ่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 า
มันน่ากลัวจังเลยครับ โอ้โห มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วไดโนจิ วงแหวนป้องกันตัว ไดโนจิ ปล่อยแสงย่อแมลงเลย
นี่แน่
สำเร็จแล้ว เราทำได้ เย้ ท้องฟ้าสว่างแล้วไดโนจิ เราไปกันเถอะไดโนจิ ประตูมิติเวลา พี่มังคุดจะไปผจญภัยเก็บสมบัติให้ครบสี่อย่าง มีเมฆชมพู เพชร เหรียญทอง และไข่ทองคำให้ครบอย่างละสิบค่ะ น้องๆไปเก็บสมบัติกับพี่มังคุดกันต่อเลยนะคะ